ทุกคนเคยศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในหลักฐานของประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างพม่าไหมคะ ซึ่งคลิปนี้ครูอ้อนจะพาทุกคนมาหาคำตอบด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม รับฟังกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อน ตลอดระยะเวลาที่ครูอ้อนทำคลิปมานะคะสำหรับปีนี้นะคะครูอ้อนจะเริ่มต้นคลิปด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะ นั่นก็คือประวัติศาสตร์ไทยที่บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของพม่า ซึ่งทุกคนทราบหรือไม่คะว่าประวัติศาสตร์พม่านั้นพูดถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ไทยอย่างไร ตรงกับที่ไทยบันทึกหรือไม่ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวไทยกัมพูชา พม่าหรือว่าทางฝั่งของมาเลเซีย ซึ่งล้วนแล้วแต่บันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ค่ะ ตามเหตุผลของประเทศนั้นๆ ซึ่งเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในคลิปนี้ที่เราจะพูดถึงเราจะหยิบยกของประเทศพม่ามาค่ะ ซึ่งถือว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราเป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้อง เรื่องราวของประวัติศาสตร์ก็จะเกี่ยวข้องและก็เชื่อมโยงกันค่ะ แต่ทราบหรือไม่คะว่าบางครั้งประวัติศาสตร์เนี่ยก็ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยกระทบกระทั่งกันได้ เพราะว่ามุมมองของประวัติศาสตร์ต่างกันนั่นเอง โดยทั่วไปนะคะประชาชนแต่ละประเทศได้รู้จักประเทศและก็วีรกรรมของบรรพชนตนเอง ตลอดจนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจากเอกสารทางการแบบเรียนนะคะ ภาพยนตร์สิ่งพิมพ์ต่างๆ ที่ผลิตจากประเทศของตนเป็นหลักค่ะ และทราบหรือไม่คะว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรามองเหตุการณ์เดียวกันเช่นไร จากบทความประวัติศาสตร์ไทยในหลักฐานพม่านะคะ ของศาสตราจารย์ดรสุเนตร ชุตินทรานนท์นะคะ นักวิชาการไทยผู้เชี่ยวชาญเรื่องพม่า ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรม ซึ่งครั้งนี้นะคะ ท่านได้คัดเลือกเฉพาะหลักฐานสำคัญที่นักประวัติศาสตร์พม่า และนานาชาตินิยมใช้อ้างอิงในการนำเสนอผลงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานพม่าที่ใช้ได้แก่เจ้าสาค่ะ ก็คือศิลาจารึกของพม่า และก็อเยดอโปงนะคะ นั่นก็คือวรรณกรรมเฉลิมพระเกียรติ ประเภทพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของกษัตริย์ ยาสเวงค่ะ หรือว่ายาสวินนะคะ ก็คือพงศาวดารและก็หลักฐานประเภทอื่นๆค่ะ ได้แก่ตะบองหรือว่าเพลงยางพยากรณ์เป็นต้นค่ะ เอกสารที่อาจารย์สุเนตรยกมาในครั้งนั้นนะคะ กล่าวถึงศึกสำคัญของไทยพม่า เช่นศึกเมืองเชียงกราน สงครามช้างเผือก ยุทธหัตถี แล้วก็สงครามเก้าทัพ ซึ่งในที่นี้ขอยกกรณีสงครามเมืองเชียงกรานมากล่าวค่ะ เมืองเชียงกรานนะคะ เป็นเมืองชายแดนทางด่านพระเจดีย์สามองค์ค่ะ พลเมืองเป็นชาวมอญไทย แล้วก็ถือว่าเป็นเมืองขึ้นมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยค่ะ สงครามเมืองเชียงกรานนะคะ เกิดขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพั พันแปดสิบเอ็ด ตรงกับรัชกาลสมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้าของไทย และเจ้าพระตะเบงชเวตี้ของพม่า นักประวัติศาสตร์ฝ่ายไทยถือว่านี่เป็นสงครามระหว่างอยุธยากับพม่าครั้งแรก โดยพม่าเป็นฝ่ายบุกรุกค่ะ แต่เทียบกับเอกสารพม่าแล้วก็กลับตาลปัตรเลยทีเดียว ซึ่งจากพงศาวดารพม่าฉบับอูกาลา ที่อาจารย์สุเนศใช้เทียบไม่ได้กล่าวถึงสงครามเมืองเชียงกาญเลย อาจารย์สุเนศอธิบายเรื่องนี้ไว้ว่า เมื่อได้สอบกับพงศาวดารพม่า ฉบับอูกาลา ข้อสมมติฐานนั้นคงเป็นไปได้ยาก เพราะนอกจากอูกาลาจะไม่กล่าวถึงสงครามครั้งนั้นแล้ว ในทางตรงกันข้าม ประเด็นที่ว่าพระเจ้าตะเวงชเวตี้ยกมาตีเมืองเชียงกรานในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด นั้นไม่น่าจะเป็นไปได้ ทั้งนี้เพราะพระเจ้าตะเบงชเวตี้เพิ่งจะยกทัพมาตีได้หงสาวดี ต่อจากนั้นยังต้องหันไปขับเคี่ยวกับแปรและเจ้าฟ้าฉานเป็นศึกใหญ่ ยืดเยื้อกว่าจะรวมอาณาจักรได้ ซึ่งเกิดก่อนจะยกกองทัพมาตีพระเจ้าโสพิญญา เจ้าเมืองมอตมะค่ะ ในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดมาแล้ว สาม ปีหลังศึกเชียงกราน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิด สาม ปีหลังศึกเชียงกรานค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ศึกเชียงกรานจึงควรจะเป็นศึกที่ฝ่ายไทยรุกรบเข้าไปในเขตหัวเมืองมอญมากกว่าจะเป็นเรื่องที่พม่ารุกรานเข้ามา ซึ่งเอกสารพม่าอีกรายการหนึ่งก็คือไอเยดอปง ซึ่งเป็นวรรณกรรมเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอลองพญาค่ะ ซึ่งอลองพญาอเยดอปงแสดงให้เห็นว่าทัศนคติของกษัตริย์พม่าที่มีต่อไทยนะคะ พระนามอลองพญาที่มีความหมายว่าราชาโพธิสัตว์ได้นำมาอ้างอิงถึงความชอบธรรมในการศึกค่ะ ดังจะเห็นได้จากบันทึกกล่าวถึงพระราชสารที่กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ส่งโต้ตอบกันว่า พระราชสารจากพระเจ้าอลองพญาถึงพระเจ้าเอกทัตก่อนจะเข้าตีกรุงศรีอยุธยาความว่าเราธรรมราชาโพธิสัตว์กรีธาทัพมาครั้งนี้ปรารถนาจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในแว่นแคว้นอยุธยาซึ่งยังไม่บริสุทธิ์ผ่องแผ้วให้บริสุทธิ์ พระมหากษัตริย์อยุธยาก็หาได้ยกออกมารับทัพเพื่ออย่างสับกำลังแห่งเรา ทั้งยังไม่ยอมสิโรราบส่งช้างม้าราชโอรสธิดาออกถวายเรา เราธรรมราชาโพธิสัตว์ผู้มีปณิธานจะมุ่งเป็นพระพุทธเจ้า ขอแสดงน้ำพระทัยปลดปล่อยเจ้าเมืองสุพรรณบุรีอำมาตย์ใหญ่ ตอนที่พระเจ้าอลองพญายกทัพมาตีจับเจ้าเมืองสุพรรณบุรีได้ผู้ตกเป็นเฉลยแห่งเราคืนให้พระองค์ และพระเจ้าเอกทัตก็มีพระราชสารตอบกลับไปว่า ดูก่อนมนุษย์โลกนี้จะมีพระเจ้าถือกำเนิดได้เพียงห้าพระองค์ ก็คือพระกสุสันโธ พระโกนาคม พระกัสสปะ พระโคตมะ พระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ข้างต้นล้วนเสด็จดับขันปรินิพพานแล้วสิ้น อย่างก็แต่พระศรีอาริยะซึ่งประทับอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นดุสิต ฉะนั้นผู้ที่อ้างตนเป็นพระโพธิสัตว์ ใครรู้นักว่าเป็นพระโพธิสัตว์พระองค์ไหนแน่ ที่อ้างมาเห็นจะเป็นเท็จ เพราะในโลกมนุษย์นี้ พระพุทธเจ้าจะถือกำเนิดก็แต่เพียงห้าพระองค์ จะเพิ่มมาเป็นหกพระองค์ เห็นไม่สมควร ซึ่งที่ยกมาข้างต้นนี้เป็นเพียงบางเหตุการณ์และบางส่วนของเอกสารพม่านะคะ ที่อาจารย์สุเนตรกล่าวไว้ในศิลปวัฒนธรรมเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของสงครามเมืองเชียงกาญค่ะ ที่ทางฝั่งพม่าบันทึกไว้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่กลับตาลปัตรไม่เหมือนกับของไทยเลยนะคะ ถ้าหากท่านไหนนะคะมีข้อเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ